สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rin Switzerland นะคะ วันนี้แม่ลินก็ออกมานอกสถานที่นอกบ้านเช่นเคยค่ะ เหมือนเหมือนทุกๆครั้ง วันนี้พามาเที่ยวดู เอ่อ คลองน้ำเรียกว่าคลองน้ำดีกว่าเนาะ คลองน้ำอยู่แถวๆบ้านนี่แหละค่ะ มาสำรวจกันว่าน้ำมันเยอะแค่ไหนค่ะ สังเกตว่าก็จะมี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันอยู่บ่อยๆนะคะ นี่มีหินเขาไว้ทำกับข้าวปิ้งย่างกัน แล้วก็ตรงนี้ก็มีฟืน เขาก็เตรียมฟืนไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูตรงนี้กัน เวลาตอนนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ สิบโมงห้านาทีค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิบโมงใช่ไหม อ๋อ ค่ะ สิบโมงห้านาทีนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ วันนี้ยังไม่มีแดด แล้วก็ ฟ้าครึ้มนิดนึงค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างบนก่อน ตรงนั้นเป็นทางรถไฟนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้ข้างข้างบนเนี่ยแม่ลินอยู่ใต้ทางด่วนนะคะ ตอนนี้ บนนี้เป็นทางด่วนนะ ว้าว น้ำน้อยอะปีนี้ น้ำน้อยมากเลย ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ฟังเสียงน้ำไปด้วย นี่โหตรงนี้สวยมากเลย โขดหินขาวเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยพอดีเลยแม่ลินจะเก็บเอาก้อนหิน ขาวๆเล็กๆเนี่ยค่ะ ไปใส่กระถางกระบองเพชร กระถางไม้ ก้อนหินสีขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ อืม เดินหาทางเดินก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยว มัวแต่ดูกล้อง เดี๋ยวจะลื่นเอา ดูไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม น้ำใสมากเลยนะ น้ำใสมาก โอ้ นี่ โอ้ย ซื้อขนมปังมานั่งกินตรงโขดหินนี่ดีไหม นี่นะคะ ข้างบนนี่เป็นทางด่วนนะ ย้ำอีกรอบค่ะ ยาวไปโน่น วันนี้มันยังเช้าอยู่เนาะ มันก็ยังยังไม่มีคนมานะ ปกติก็จะมีคนมานั่งกินลมชมวิวบ้างแต่ไม่เยอะค่ะ อ่าฮะ น้ำน้ำ น้ำใส ตรงนั้นนะคะเป็นเป็นทางรถไฟ เราจะแอบดูซิเผื่อจะมีรถไฟมาเราจะได้ถ่ายรูปบรรยากาศสวยๆนะคะให้ ให้เพื่อนๆดูนะ ทางรถไฟนะคะอันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นทางรถไฟนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นถนนรถปกติค่ะถนนเส้นถนนทาง รถยนต์ แล้วก็ขึ้นไปตรงโน้นตรงนี้ค่ะก็เป็นทางรถไฟอีกสำหรับ รถไฟเขาจะโค้งอ้อมภูเขานะคะแล้วเขาก็จะมุดเข้าไปในอุโมงค์ใต้ภูเขา ตรงนี้ก็เป็นบริเวณใต้หมู่บ้านของพวกเราค่ะขึ้นไปบนโน้นก็เป็นหมู่บ้านของพวกเรา ไปบนโน้นค่ะ ถ้าโชคดีอาจจะได้เห็นรถไฟนะตอนนี้ นี่หันมาทางนี้ดีกว่านะคะ มาดูน้ำทางนี้กัน นี่โขดหินโขดนี้ค่ะน่ามานั่งกิน นั่งปิกนิกกันนะ เสื่อมานอนตากแดด อยู่ไม่ไกลจากบ้านพวกเรานะคะเราขับรถลงมาจากเขาประมาณ สิบห้านาทีก็มาถึงแล้วค่ะ สวยมากเลย โขดหินเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่มีปลานะ ปลาไม่มีค่ะ อุ้ยน้ำใสคงเย็นมากเลยนะไม่กล้าลงไปจับ <laughs> เดี๋ยวหาที่ลงไปจับน้ำเล่นหน่อยสิมันจะมันจะหนาวแค่ไหนมันจะเย็นแค่ไหนนะคะ โน่นเห็นไหมคะเห็นรถไหม ปีนี้น้ำมันน้อย อุ้ย หนาวหนาวหนาว ยังไม่ได้จับเลยหนาวแล้ว ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ค่ะ น้ำไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ <laughs> ถ้าแดดออกนี่ลงเล่นได้เลยนะ แต่ตอนนี้วันนี้วันนี้ไม่มีแดดค่ะ <laughs> วันนี้ วันนี้เย็นอากาศเย็นสบายเลย เราไม่โชคดีเราไม่เห็นรถไฟกันนะคะวันนี้ เออ เราจะรอรถไฟ <laughs> จะรอดูรถไฟค่ะท่านผู้ชม เหมือนฝนจะตกนั่นแหละมากกว่าแดดออกนะวันนี้ ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ถ้าไม่ได้เห็นหน้าน้อง โอ้ แต่ถ้าได้เห็นหน้าน้องแล้วพี่สบายอุรา ข้างบนนะมีคน เอ่อเขากำลังแข่งอะไรนะเขากำลังซ้อมขี่ม้ากันอยู่ค่ะ ข้างบนนู้นแต่เราไม่กล้าไปถ่ายเขาหรอกเพราะว่ามัน เดี๋ยวเขาว่าเอา <laughs> สวยไหมคะ ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆข้างๆตัวนะคะ สถานที่ ที่น่ามาปิกนิกอีกที่หนึ่งของประเทศ Switzerland ที่อยู่ใกล้ๆบ้านของพวกเราค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ลินก็คงจะเอามาฝากท่านผู้ชมแค่นี้นะคะ เดี๋ยว เอ่อต่อไปถ้าได้ไปเที่ยวที่ไหนอีกเดี๋ยวก็จะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะคะ บรรยากาศจาก ประเทศ Switzerland ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณ ทุกคนที่เอ่อเข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ